ดูดวงคนเกิดปีระกา อดทนมามาก กว่าจะรวยแรง ไม่มีบังเอิญ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ แก้ไขปรับปรุงเป็นไปได้ด้วยดี ตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา ปีระกาตกตำแหน่งบุญเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตรับทรัพย์โดยโชค ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงแบบนี้เขาเรียกว่าดวงเศรษฐีเงินล้านอภิมหาเศรษฐีท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์โดยโชคเป็นเศรษฐีขึ้นมาทันทีทันใด ครับโชคชะตาของท่านจะพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดจะร่ำรวย ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาแล้วใช่หรือไม่ ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดดวงเศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับไปไหนไปใครรักสาวรักสาวหลงผู้ใหญ่รักก็หลงพากันสมนัตติดกับดักมนต์เสน่ห์ปีละกาโดดเด่น จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาว ดวงชะตาของชาวปีระกาประจำเดือนกรกฎาคมปี 2567 ลักษณะและนิสัยใจคอของชาวปีระกา ชาวปีระกามักเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์สูงมีไหวพริบปฏิภาณดีและปรับตัวเก่ง พวกเขามักมีบุคลิกที่สดใสร่าเริง และมีเสน่ห์ดึงดูดผู้คนรอบข้างอย่างไรก็ตามบางครั้งอาจมีอารมณ์แปรปรวน และเปลี่ยนแปลงได้ง่ายชาวปีระกาชอบการเปลี่ยนแปลง และความท้าทายใหม่ๆ ทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีพวกเขามักมีความสามารถในการสื่อสาร และการเข้าสังคมที่ดีเยี่ยม พื้นดวงประจำเดือนกรกฎาคม 2567 ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะได้รับอิทธิพลจากดาวพฤหัสบดีที่โคจรเข้ามาในตำแหน่ง ที่เป็นมงคล ส่งผลให้มีโชคลาภและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างไรก็ตามดาวเสาร์อาจส่งผลให้เกิดอุปสรรคบ้างในบางเรื่องแต่จะเป็นบททดสอบที่ช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นโดยรวมแล้วถือเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการริเริ่มสิ่งใหม่ๆและการพัฒนาตนเอง ด้านการงาน เดือนกรกฎาคมนี้ชาวปีระกาจะมีโอกาสก้าวหน้าในหน้าที่การงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานในสายอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์การสื่อสารหรือเทคโนโลยีคุณอาจได้รับมอบหมายโปรเจกต์สำคัญหรือได้รับการยอมรับจากผู้บังคับบัญชามากขึ้น ควรใช้ความคิดสร้างสรรค์และทักษะการสื่อสารของคุณให้เป็นประโยชน์ในการนำเสนอไอเดียใหม่ๆ หรือปรับปรุงกระบวนการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน เนื่องจากอาจเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ใช้ความระมัดระวังในการพูดและการแสดงออก สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวจะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการขยายกิจการหรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ แต่ควรวางแผนอย่างรอบคอบ และไม่ประมาทการสร้างเครือข่าย และพันธมิตรทางธุรกิจ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในระยะยาว ด้านการเงิน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะมีโอกาสทางการเงินที่ดีขึ้น อาจมีรายได้เพิ่มเติม จากงานพิเศษโบนัส หรือการลงทุนที่ประสบความสำเร็จอย่างไรก็ตาม ควรระมัดระวังในการใช้จ่ายเนื่องจากอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ควรวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและสร้างเงินสำรองไว้สำหรับกรณีฉุกเฉิน การทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้คุณควบคุม การใช้จ่ายได้ดีขึ้น นอกจากนี้การลงทุนในช่วงนี้อาจให้ผลตอบแทนที่ดีแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจ และไม่ควรเสี่ยงมากเกินไป การทำบุญหรือบริจาคเพื่อการกุศล จะช่วยเสริมดวงการเงินให้ดียิ่งขึ้น และยังเป็นการสร้างกุศล ที่จะส่งผลดีต่อชีวิตในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับชาวปีระกาที่กำลังศึกษาอยู่เดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นช่วงที่เหมาะสมสำหรับการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์และความสามารถในการจดจำของคุณจะอยู่ในระดับที่ดีมาก ทำให้สามารถเข้าใจบทเรียนได้อย่างรวดเร็ว ควรใช้โอกาสนี้ในการทบทวนบทเรียน และเตรียมตัวสำหรับการสอบที่กำลังจะมาถึงการทำโครงงาน หรือการนำเสนอผลงานจะเป็นโอกาสที่ดีในการแสดงศักยภาพของคุณ อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการแบ่งเวลาให้เหมาะสม เนื่องจากอาจมีกิจกรรมหรือความสนใจอื่น ๆ ที่เข้ามาแทรกแซงการเรียนได้การจัดตารางเวลาที่ชัดเจน และมีวินัยในการทำตามแผนจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการเรียนได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้การเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตร หรือการเรียนรู้ทักษะเสริมจะช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์และเสริมสร้างความสามารถรอบด้านของคุณ ยอดค้าขาย สำหรับชาวปีระกาที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นช่วงที่ยอดขายมีแนวโน้มที่ดีขึ้น โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์ศิลปะเทคโนโลยีหรือการสื่อสาร ควรใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ หรือบริการใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าการทำการตลาดออนไลน์ หรือการใช้สื่อสังคมออนไลน์ จะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพการสร้างแคมเปญโปรโมชั่นที่น่าสนใจหรือการจัดกิจกรรมพิเศษสำหรับลูกค้าจะช่วยกระตุ้นยอดขายได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เนื่องจากอาจมีต้นทุนที่สูงขึ้นในบางช่วงการวางแผนการเงิน และการบริหารจัดการอย่างรอบคอบจะช่วยให้ธุรกิจเติบโตอย่างมั่นคง การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าและการให้บริการหลังการขายที่ประทับใจ จะช่วยสร้างฐานลูกค้าที่มั่นคงในระยะยาว เกณฑ์การเดินทาง ในเดือนกรกฎาคม 2567 นี้ชาวปีระกาจะมีโอกาสในการเดินทางที่ดี โดยเฉพาะการเดินทางเพื่อการพักผ่อน หรือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม การเดินทางในช่วงนี้จะนำมา ซึ่งประสบการณ์ใหม่ๆ และแรงบันดาลใจที่ดี สำหรับการเดินทางเพื่อธุรกิจอาจมีโอกาสในการสร้างความสัมพันธ์ทางธุรกิจใหม่ๆ หรือการขยายตลาดไปยังพื้นที่ใหม่ ควรใช้ความระมัดระวังในการเจรจาต่อรอง และการทำสัญญาต่างๆ การเตรียมตัวและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อน การเดินทางจะช่วยให้การเจรจาธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพระหว่างการเดินทาง โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน ควรเตรียมพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ และรักษาสุขอนามัยอย่างเคร่งครัด การพกยาประจำตัวและการทำประกันการเดินทางจะช่วยให้คุณมีความอุ่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ควรตรวจสอบเอกสารการเดินทางและวางแผนการเดินทางอย่างรอบคอบเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้นได้การจองที่พัก และการเดินทางล่วงหน้า จะช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย และทำให้การเดินทางราบรื่นยิ่งขึ้น ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว เดือนกรกฎาคมนี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณจะแน่นแฟ้นขึ้นผ่านการเผชิญความท้าทาย และการแก้ไขปัญหาร่วมกันอาจมีช่วงที่เกิดความไม่เข้าใจกันบ้างแต่ด้วยความรักและความเข้าใจคุณจะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ อย่างไรก็ตามระวังการนำปัญหาจากที่ทำงานมาระบายกับคู่ของคุณมากเกินไปพยายามแยกเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวให้ชัดเจนและหาวิธีจัดการความเครียดที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์การสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้คุณและคู่ของคุณเข้าใจกันมากขึ้นและผ่านพ้นช่วงเวลาที่ท้าทายไปได้ด้วยกัน ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวปีระกาที่โสดเดือนกรกฎาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองคุณจะรู้สึกมั่นใจและมีเสน่ห์มากขึ้นซึ่งจะดึงดูดผู้คนเข้ามาในชีวิตของคุณแต่ก็ควรระมัดระวังไม่ให้ความมั่นใจกลายเป็นความหยิ่งผยองการเปิดใจและเรียนรู้จากผู้อื่น จะช่วยให้คุณเติบโตและพร้อมสำหรับความสัมพันธ์ที่มีความหมาย อย่างไรก็ตามระวังการหลงใหลในความรักแรกพบจนลืม ใช้วิจารณญาณพยายามมองคนที่เข้ามาในชีวิตด้วยความเป็นกลางและสังเกตพฤติกรรมของเขาหรือเธออย่างรอบด้านอย่าละเลยสัญญาณเตือน หรือความรู้สึกไม่สบายใจเพียงเพราะต้องการมีคู่การรักและเคารพตัวเองเป็นสิ่งสำคัญที่สุด นอกจากนี้ใช้เวลานี้ในการพัฒนาตัวเองและทำในสิ่งที่คุณรักไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ การท่องเที่ยวหรือการทำงานอดิเรกการมีชีวิตที่เติมเต็มและมีความสุขด้วยตัวเองจะช่วยดึงดูดคนที่มีคุณภาพเข้ามาในชีวิตของคุณ สรุปแล้วเดือนกรกฎาคม 2567 จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตและการค้นพบสำหรับชาวปีระกาทั้งในด้านความรักและชีวิตส่วนตัวจงเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ก็อย่าลืมใช้วิจารณญาณและความรอบคอบในการตัดสินใจการเข้าใจตัวเองและสื่อสารอย่างจริงใจจะช่วยให้คุณสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและยั่งยืนไม่ว่าคุณจะมีคู่แล้วหรือยังโสดจงใช้พลังงานบวกของดวงดาวในเดือนนี้เพื่อพัฒนาตัวเองและความสัมพันธ์ของคุณให้ดียิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ